Fashion on the Road นะครับ Chiang Rai Design Competition Season 3นะครับ อันนี้ก็เป็นมหกรรมอาหารของดีนะครับผม แล้วก็จะมีเดินแฟชั่นบนถนนแม่สายนะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ก็จะมีของดีนะครับ โอ้โห ของเยอะมากเลยนะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ดูฮะ ว้าว มีทาร์ตไข่ มีอะไรฮะ โอ้โห ของกิน ดูไก่ครับ โอ้โห ว้าว นี่มาดูเมนูอาหารฮะ ตอนนี้อากาศตอนเย็นนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ ดูกับข้าวนะครับ โอ้โห แวะมาเที่ยวได้นะครับ ขนม มีกะละแมด้วยนะ อาหารพื้นเมืองแล้วก็มีนะครับ นี่ ตรงกลางก็จะเป็นจุดที่ทานอาหารนะครับ ยาวนะครับ ตั้งแต่หน้าสถานีตำรวจจนถึงหน้าด่านนะครับ ศุลกากร ก่อนข้ามไปฝั่งเมียนมานะครับ โอ้กุ้งครับ โอ้โห ดูกับข้าวนะครับ นี่ นะฮะ เยอะมากเลยนะครับ มีขนมครกครับ คนเยอะมากๆฮะ เดี๋ยวถ้าเป็นตอนเย็นจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้อะไรเนี่ย ว้าว โอ้โห มีขนมไทยนะฮะ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ มาเที่ยวได้เลยครับเนี่ย นี่ อันนี้เป็นไก่ตุ๊กนะครับ นี่ มีหมึกตะตอยนะครับ มีเนื้อย่างนะครับผม นี่ฮะ โอ้ ขนมเยอะมาก ไม่หวาดไม่ไหวนะครับ มี โอ้ ดูกุ้งนะครับ โอ้ว้าว ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน Chiang Rai Premium Market นะครับ มหกรรมสินค้าคุณภาพ นี่บรรยากาศของงานนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ตลาดนะครับ จัดเมื่อวันที่ 29 ตุลานะครับ จนถึง 2 พฤศจิกายนนะครับ นี่บริเวณหน้าด่านพรมชายแดนไทยเมียนมานะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับผม นี่ดูจุดเด่นนะ วันนี้เป็นบรรยากาศวันแรกนะครับ นี่มีโชว์ของสินค้าของดีนะครับ โซนอาหารยังไม่หมดนะครับ มีจุดหนึ่งนะฮะ โอ้วันนี้เป็นปีที่3แล้วนะครับ ดูฮะ ว้าว ว้าว นี่ครับ นี่ ดูครับ โอ้โห ดูครับ นี่ขนาดเดินอย่างเร็วนะครับ อีกโซนถัดไปจะเป็นโซนของเสื้อผ้านะครับ วันนี้ก็จะมาเดินแฟชั่นในวันงานด้วยนะฮะ ดูครับดูเสื้อผ้าครับ โอ้ ดูเสื้อผ้านะฮะ
ร้านชื่ออะไรนะหน้าร้านอยู่ที่ไหนครับเจอได้ที่ไหน
ดูครับ เสื้อผ้าแฟชั่นสวยเลยนะครับ เป็นเสื้อผ้าไทยประยุกต์ด้วยนะฮะ ดูครับ โอ้โหนี่แค่นี้มีเหล่าเดินนางแบบนายแบบมาเดินพรุ่งนี้นะครับ มีมาชมแล้วผม มีเครื่องเงินด้วยนะฮะ นี่เดินไปก็จะเจอหน้าด่านนะครับ พรมแดนไทยเมียนมานะครับ
ตั้งกระเป๋าน้อยเนาะ
เมียนมาของเรานะครับ
ไปเดินเดิน
นี่ยังมีอีกซอยนึงนะครับ ไหนมาถึงแล้วเดินให้หมดนะครับ ดูเสื้อแฟชั่นนะครับ โอ้โห
โอ้เก่งพี่สาวสอนเก่ง คล่องเลย ไม่หยุด
ดูเสื้อผ้านะครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับ มาเที่ยวได้นะครับ จัดวันเที่ยววันที่ 29 ถึงนะครับ เดือนพฤศจิกายนครับ มีเครื่องเหล็กด้วยนะฮะ มีด
จะได้จะเป็นกองแฝด
มีชานะครับ มีน้ำมาสับปะรดกุแลนะครับ เชียงรายต้องมากินกุแลนะครับ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ มีผลไม้นะครับ นี่มาเที่ยวได้นะครับผม ครับ กับ Chiang Rai Premium Market นะครับ มหกรรมสินค้าสู่ตลาดโลกเชียงรายนะครับผม วันที่ 29 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายนนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ณ บริเวณหน้าด่านชายแดนนะครับ พรมแดนไทยเมียนมานะครับ อำเภอแม่สายนะครับ วันนี้วันแรกนะครับผม คึกคักมากเลยนะครับ